อ๋อคุณหนุ่มล่อป้ามาให้ป้ามาถูกจับกุมใช่ไหมอ่ะ
ไม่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 ใช่อย่างนั้นนะเอาลอง
เพราะคุณหนุ่มจ้างป้าห้าพันมาให้ถูกจับกุมอย่างนี้มันไม่ใช่
เอาไม่ใช่ไม่ใช่เอาลองลองลองถามสิเอาลองถามที่ตำรวจก็มาไง เรียกตำรวจมาเลย
ล่อผมด้วยห้าพันอ่ะล่อผมเหมือนกัน
คือคือผมอะให้ทีมงานเชิญเข้าไป นะฮะ
อืม
ทีมงานเชิญไปเสร็จปุ๊บเขาถามก่อนเลยว่าถ้าป้ามาได้ตังค์เท่าไหร่
อืม
อ่าเขาถามถูกไหมป้าถามไหม ผมมีบันทึกไว้หมดนะ
คือ คือคือป้าแค่บอกว่ามีค่ารถไหม
ผมมีบันทึกไว้หมดนะ ป้าบอกว่าให้เงินป้าได้เท่าไหร่
ใช่เขาบอกว่ามีคุณมีค่ารถให้ไหมเพราะว่าเราจะต้องจ้างรถไปใช่
อ่า เราบอกว่าให้มีให้ห้าพันถูกไหม
ใช่
ถูกไหม
คุณเป็นคนบอกเอง
แล้วป้าบอกว่าป้านั่งมอเตอร์ไซค์มา ค่ามอเตอร์ไซค์ใครจะจ่ายให้ป้าถามไหม
ถามเพราะว่า
อ่าเราจ่ายให้ถูกไหม
เพราะว่าป้าจ้างรถมา
แล้วป้าบอกว่าผมเนี่ยล่อป้ามาเพื่อให้โดนจับเหรอ
มันมันก็ถูกต้องเพราะว่า
คุณตำรวจครับผมถามมายังไงครับเนี่ยผมถามจริง
อ๋อพอดีก็เห็นในรายการพอดีครับแล้วก็ตามเรื่องนี้อยู่พอดีเห็นในรายการก็เลยตามมา
make sense นิดนึง นะฮะเพราะผมตำหนิเขาไปอยู่ว่าทำไม นะฮะทำไมบางโพงพางถึงไม่รับคดีนี้ ถ้าป้าได้ยินผมพูดนะอยู่ดีๆเนี่ยเขามาโผล่เลยผมถึงต้องบอกขอบขอบคุณนะที่มารับป้าไปสอบปากคำ ผมไม่ได้ไปเชิญเขามาป้าป้าอย่าตีโพยตีพาย เวลาที่ผมให้ป้าตอบคำถามป้าไม่ตอบอะไรเลย และอีกอย่างนะป้าถ้าป้าจะพูดขนาดนี้ผมบอกเลยป้าถ้าป้าทำผิดจริงๆผมใช้คำนี้นะถ้าป้าทำผิดจริงๆป้าไม่ควรจะออกมามีอิสรภาพแบบนี้หรอกเพราะคนอื่นเขาจะเดือดร้อน อย่าโทษคนอื่น มองตัวเองก่อนป้า เราอายุเท่ากัน อย่าหาว่าสอน นะป้านะ แล้วอันเนี้ยเขาไม่ได้มาจับป้านะเขามาเชิญตัวไปสอบปากคำ ถูกไหมครับ
ใช่ครับ
ป้าเข้าใจที่ผมพูดใช่ไหม หรือไม่เข้าใจก็ไม่รู้นะผมก็ไม่ผมก็ไม่สนใจ ป้าเอาเดตตอนไปให้เด็กอายุสองขวบกิน ทำได้ไง ป้าจะมาปฏิเสธตรงนี้เหรอว่าฉัน ไม่ได้ทำฉันไม่รู้ ป้าเอาขวดน้ำยาเดตตอนมามาพ่นพื้นแล้วป้าบอกว่านี่เป็นขวดนมเลยมาพ่นพื้น พยานหลักฐานทุกสิ่งทุกอย่างมันมีหมดกล้องวงจรปิดก็มี ป้าจะพูดอะไรอีก เอาไงต่อฮะ เอาไงต่ออาจารย์
ก็ผมอยากให้ผู้เสียหายคนอื่นครับรวมตัวกันแล้วก็มาแจ้งความดำเนินคดี ถ้ามีหลักฐานก็เอามาแต่ถ้าไม่มีก็เอาได้เท่าที่มีครับอย่างน้อยก็สลิปโอนเงินว่าเคยว่าจ้างอะไรเงี้ยครับ
อ๋อไม่เป็นไรครับเชิญเลยครับ ไม่เป็นไรครับ
มารวมกันเป็นอย่างเดียวที่น่าจะทำได้
อืม
ขออนุญาต
ปากแข็งแบบนี้
อ่ะเชิญครับ คุณตำรวจเชิญครับ
ขอบคุณครับ